นี่ก็คือเฮาสิย่างไปเนาะทุกคนเฮาจอดรถไปอยู่บนพูนแล้วเปล่าได้ทุกคนบ่ได้อัน <laughs> บ่ได้เอาไม่ยังมาตอนนี้คือเฮาได้ปูเนาะทุกคนนี่
啊，来了，你个爱走。
กินแล้วหลายแล้ว
ของหมูได้มาเนาะก็เลยแกงท่า
我
สบายดีทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาสิไปหาหอยงมหอยกันเนาะทุกคนไปนำหมูเนี่ย
打到爱的。
<laughs> นี่คือหมูสนิทอันตอนนั้นมาอยู่บ้านเฮาเนาะแล้วก็ที่จริงก็อยู่บ้านนี่แหละแต่ว่ามามาลิ้นจนมาอยู่บ้านเฮานะแต่น้อยจนใหญ่แล้วก็มาเอาผัวอยู่บ้าน <laughs> คือเก่าตอนนี้เฮาสิไปหาหอยกันเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเป็นอะไรค่อยไป
这多数来了，这种。
รับชมติดตามนำกันเนาะว่าแม่นเฮาได้หยังแดได้หยังแดสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ
老婆老婆接你。
เอ อสะออนสะออน <laughs> สะออนมันต้นของเขารู้ไหมเขาเจ้าปลูกเป็นหลายเฮกตาร์นะทุกคนโอ้ยสะออนสุดตอนนี้คือเฮามาครึ่งทางแล้วนี่มาหลายคนอยู่แต่ว่าเฮามาก่อน <laughs> เฮามาก่อนมา มานำหมูหมูจนมีลูกใหญ่หมดละเขาเจ้ากำลังมาหอดอีกคนนึงอันนี้เหรอเอื้อเลย
那嗯，
อันนี้ก็เอื้อเลย
我们都把我忘记了。哎，我把它搞那个，哎，别说了啊，哎，两个，两个大家。哎呀妈，个啥？觉啊，他那不来，一呢，一呢，我那个，
อืม
啥嘛嘞？
어머니 사방하는 만점이요 지지는 뇌 마느니 양에 으나 으 우나 우 오이야 <laughs> 나 만점이야 오 그지니 사가나 하 아지 아지 아니 아니야라 다 디제다 디 해와 거이네 하이
这对那怕帮不？啊，你那帮来呢？
다 뒤에 다 뒤.
我你们那俺那没。
เฮาสิย่างไปเนาะทุกคนเฮาจอดรถไปอยู่บนพูนแล้วแต่ว่าย่างมาเพื่อว่าเฮาอันสิเก็บหอยไปไปแล้วก็ย่านขี้คร้านมาเอาอยู่เทิงนี้อยู่ลุ่มนี้ก็เลยจอดไว้อยู่เทิงพุ้นแล้วก็ไปเก็บหอยกันเดี๋ยวติดตามรับชมกันเด้อทุกคนอู้บรรยากาศอยู่บนดอยอากาศดีๆทุกคนเย็นสบายเขาเจ้าเริ่มถางให้แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเดือนสี่เดือนห้าก็เขาเจ้าสิซักข้าวให้แล้วเนาะตอนนี้ก็คือถางให้บ่ถางก็บ่ได้กินเนาะ <laughs> ต้องได้ทาง แล้วก็มีโอ้ อาชีพหลักๆของเขาก็คือ อันปลูกมันต้นเนาะทุกคนปลูกมันต้นแล้วก็ขายออกเนาะขายออกให้เขาเจ้าเป็นอาชีพหลักๆของเขาเจ้าเลยโมนี่ความหลาย นับบ่ถ้วน สิไปเก็บหอยกัน ตอนนี้คือมาฮอด บอน ในน้ำแล้วนี่สิ่งที่เราเกี่ยมมาก็คือ ไฟสายเราสิไต่ไฟสายแล้วก็งมหอยบ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่หรือว่า <laughs> บ่ได้เลยก็บ่ฮู้เด้อมื้อนี้น่ะติดตามยาวๆไปทุกคน ตอนค่ำ เฮามานำเอื้อยแล้วก็มานำ หมูเนาะเอื้อยแม่คะก็ฮู้จักซื่อๆแต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกันก็เลยว่าเอิ้นเอื้อยซะเป็นพี่น้องกันเนาะ ยังอ่ะ 什么呀？ฮะ
嗯，
นี่ตอนนี้คือเฮาได้ปูเนาะทุกคนนี่
停行，
อ้าย
我不停，我不停路。
อันนี้อ้วนในเฮาจีจีมาฮะหลังนะ
后来你谁那来？那么你就那你那不头来，
นี่ ตะปู เอามาสิเด้
嗯，那个
อ้ายตอนนี้คือเฮาได้นี่ปลาน้อย ทุกคนจับด้วยมือเปล่าเลยบ่ได้เอาวีบ่ได้เอามีหยังมาเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาคิดว่ามาเก็บหอยแล้วล่ะนะก็เลยว่าบ่ได้เอามา ตอนนี้ก็คือจับมือเปล่า นี่เบิ่งให้เขาเจ้าซอก เขาบ่ฮู้เฮ็ด <laughs> เขาบ่ซอก
我想干，
อืม
我那都我听那个嘛。
อืม <laughs> อันนี้คืออุปกรณ์สำคัญที่สุดในการหา ป่าหรือว่า หาหอยแม่นหยังเนาะเพราะว่าเราใส่ตัวนี้นะมันจะขยายให้เราแล้วก็เห็นชัดเจนเลยทุกคน
我
ตอนนี้คือมางมหอยนะทุกคนถ้าเราเบิ่งในนี่นี่เห็นชัดๆเลยเห็นบ่อยู่ แน่หอย <laughs> เดี๋ยวเราบ่สังเกตแล้วแหละนี่สิ สิเอาหน้ากากอันนี้ออกก่อนถ้าบ่เอาหน้ากากอันนี้มันบ่เห็นเลยทุกคนบ่เห็นแจ้งแน่เห็นเห็นเห็นอยู่อันนี้นะบ่อยู่แล้ว อะไร อะไร โอ้จับด้วยมือเปล่าเลยทุกคนบ่ได้อัน <laughs> บ่ได้เอามีหยังมาเลยนี่
啊，来来，你个爱走，
มาเก็บหอยแล้วล่ะแต่ว่าได้ปลา
我把住，
อะไรอะไรเสียงอายุเหรอ
哎，那有的，
มันก็สิได้ แน่ว้าว ได้ปลาน้อย <laughs> ทีมงานของเรามากันสามคน นี่อันนี้คือเอื้อย เขาจะเอาหน้ากากแล้วก็เบิ่งแบบนั้นเลยทุกคนถ้าบ่เอาหน้ากากมันบ่เห็นดีเพราะว่าน้ำมันไหลแรงเราต้องได้แบบได้งมเอาแบบนี้เนาะถ้าเรางมเอาแบบนี้นี่มันจะเห็นเดะแต่ว่าต้นคือว่ามื้อนี้บ่มีบ่มีหลาย เด้ทุกคนเราเห็นผักเนาะบ่รู้บ่รู้ว่าอันนี้เอิ้นแม่นหยังแต่ว่ามันจะออกรสชาติแบบส้มๆแกงใส่หน่อหรือเอ๊ยบ่แม่นแกงใส่อั่นหอยกับอันหมกใส่ปลาแซ่บเด้อทุกคนตัวนี้นะแนะนำให้กิน ตอนกลางคืนมันบ่เห็นแจ้งเนาะมื้อหน้าข้อยสิถ่ายให้แจ้งๆเบิ่งตอนนี้คือบ่แจ้งปานใดแต่เราสิเก็บกลับไปไปแกงหอยกินกับผักตัวนี้เนาะแกงหอยใส่ผักส้มมันจะรสชาติมันจะออกเป็นส้มๆนี่แหละบ่รู้เอิ้นว่าผักแม่นหยังแต่ว่ารู้แต่กิน <laughs> ตัวนี้เนาะเห็นหยังก็สิเก็บไปเลยทุกคน อยู่ในป่ามีแต่ของกิน แต่ว่ามื้อนี้คือว่าหาหอยบ่มานปานใดทุกคนบ่เห็นบ่เห็นมีอยู่นี่ก็ได้แต่อีกเดียวเด้อได้ยินเขาว่าได้ยินหมู่ว่าเรามาผิดสายแล้ว <laughs> แม่น้ำตัวนี้มันบ่มีมีแต่ปลาน้อยๆเนาะมีปลาน้อยหลายหลายทุกคน แต่ว่าเราเอาบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้เอาวิ่งมาเราก็เลยซอกเท่าที่เห็นเนาะนี่ผักตัวนี้ ตอนนี้ก็คือเขาเจ้ายังกำลังงมหอยอยู่ ตอนนี้ประมาณแปดโมงปลายแล้วทุกคนแปดโมงปลาย刚啊你
我知道这么
ฮะ
我
โอ้ยมื้อนี้นะหอยบ่มี <laughs> เรามาผิดสายแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือเราง่วงนอนแล้ว แต่ว่าไม่ได้กลับเลย
我嘛是。
นี่บ่แต่
อู้ก้อนหินใหญ่พิลึก กลางคืนนี่ย่างจะลำบากหน่อยหนึ่งทุกคนเพราะว่ามันบ่เห็นหุ่งนะ แล้วก็เราก็บ่ค่อยถนัดอันหากินตอนกลางคืนแหน่แล้วก็แบบบ่เคย บ่ค่อย บ่ค่อยหากินตอนกลางคืนเนาะ <laughs> มีแต่ว่าบางเทื่อไปหาปูสิก็เคยอยู่ แต่ว่าอันนี้ <laughs> นี่เลย
他个
ที่ใส่แต่เท่าใดแล้ว นี่ได้ส่ำนี้พอ <laughs> พอกินแล้วผมยังโองอันนี้เนาะงาบ่อาจิโอแต่มา
ผมยังอะไรตัวก็ไม่
เอ๊ะจะลงจะลง
哎，你讨厌的啊！
他个挺有光哎，
是是啥啥的？你这，
เออสิ
我疼嘞。
นี่หอยยาวทุกคนหอยยาวๆแบบก้นมันยาวๆนะบ่ว่ามันก้นหอยมันหยัง
我看你嘿，
อันแรงอะแซ่โอ้ยยาวๆ
嘿，
<laughs> เขาเจ้า
嘿，
<laughs> เขาเจ้าซอกเห็นอยู่เพราะว่า เขาเจ้าเคยแล้วนะ
哎，俺可不那嘿。
เฮานี่ซอกบ่เห็นเลย
你不，你知道，你在我那么那个有发，你那个人。
哦，他这么啦，嘛是啊娘啊，我那是那个婆娘有多。
<laughs> อันนี้จ้าถึงอ่ะมันสิจีเลยเด้อน้องหมายแมว
我嘞，我都是在那个坡，
น้องนี่มันสิจีอ่ะ น้องนี่มันสิจีอ่ะ
那看着嘛，带钱嘛是啊娘哎，干嘛这是么啦嘛是啊娘哎。
อันจีเอเลยมาสิญาชะละ งะ
那么么娘开嘞，那么么那有毒款命
งะ
ทะเลดูเชื่อนะอย่ามาจะเชื่อนี่มาจีน่าแต่ทำมาจะเชื่อถ้ากาจีเบอร์กาโอ้ยถึงเออมีเยอะจะลาถ้ากูหัวมาดียามงาน
啊，从上来我路旁边，然后把爱买也做了。
งามสิจิญที่ปอย
มาจีญาสมาสสีโมลามาชีสยีอุดูโดญาเอเจเลขอพยาโดญาเมื่อ
บ่เจ้าอันนี้ อันนี้
สยีอุดูเจเลขอพยาโดอา
แหน่ <laughs>
ขอทบุญเนี่ยขอจอมาจีญาเอขอทบุญเนี่ยขอจอฮากาจีเบกาโอ้ย
ตอนนี้คือเราสิเก็บผักตัวนี้เนาะทุกคน เออของเนี่ยคือคือ
那个哟耶，这个路妈妈，那路那妈妈去啊，妈都妈妈了弄啥妈嘎哩啦，哎，你哩啊你哦。
แม่เขาเจ้าขับลาม
说叫阿里莫的，那妈吃就呀妈哎，我妈不么那个啥个就个呀妈哎。这个去啊去去，呀，他这个个就呢，他妈咪，他这个个就面，啊，你们那这个嘛叫你妈呵，这个大大叫嘛嘞，他妈了，
เออ
你妈大大你母呵，我这个你母啊，我你母就呀妈他嘞，
<laughs> เออ อ้าวสีหยังอะที่โดมาอ้วนไง <laughs>
我这个叫你啊，你这啥呢？他这个叫咩？路妈妈咪，你妈妈吃，我都没弄啥么干，我们都没那啥子呀妈嘞。
嗯，还有有手机么啊都？
嗯，我就来，还是这个送你，说旁个嘞，我都是，干嘛都掉的？
我这边么啊没咯？
嗯，
啊是啥买？นี่ตปลาน้อย
个嘞呀哎，就是个好好呵，那哦，有说吧，哎，哦，
哎呀哎呀！
Khi ngà bò lo to la chua nhỉ nó chứ ngà bò lo.
你 要想不老个啊，嗯
Ngà bò lo nó.
啊，
Ngà
啊啊啊！啊这咋子跑？把货没被กินบ่เอาละ
Ngà bò lo, ngà bò lo, ngà bò lo.
เอาบ่ละเอาบ่ละมันยังอ่ะเทียมจ้านะงาเสียจะลวจริงอ่ะเนี่ย
Mà giờ nó bị phiền.
งาเสียเสียเสียอาจีผิวตัวจาง
Ừ.
นี่หอยของเราพอกินแล้วเนี่ยเออโอ้อาสสมาอู้อ่ะ
哎。
เออพอกินแล้วอะไรแล้วเอออันนี้นี่เอออืมจะว่าจะจะงานนี้โอ้น่าจะแต่
啊，我
冇嘢
都我我娘来了，我娘两个不呢？
เอาเลย
Mi tu ma miang
เอ
哎呀，那毛我那个苗我碰个不啊？
อแม่แต่ เราก็ยีก็แต่โอแต่ว่า
嗯，我娘来，我娘我娘。
啊，
ได้แต่ซ้ำ
好好烂不烂哦，刚才都还没了。
嗯嗯，你跑点。
这个我没菜呀，那天。
ผักความหลายผักตัวนี้นะไอ้ผักตัวนี้มันขั่วใส่ไข่ก็แซ่บได้ทุกคน เกิดจากธรรมชาติบ่รู้ชื่อคือกันนี่ก็ได้ ถ้าผู้ใดรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคน ตัวนี้แซ่บ
Có chỗ của mẹ. Nhẹ nó này cho ngay là mà này.
นี่ว่า
Nó có chị mình sao có để phí gì này. Có tuổi. Yêu cái cái chứ. Lên bao anh có bộ chúa.
ตัวได้ไหมอืมตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดอยู่บอนรถจักรเฮาแล้วเนาะทุกคน ขึ้นภูประมาณชั่วโมงปลายเนาะตอนนี้ก็คือสิบโมงปลายสามสามสิบสามนาทีเฮาไปหา ไปงมหอยประมาณมาแต่หกโมง ประมาณสี่ห้าชั่วโมงเลยทุกคน เดี๋ยวนี้คือกำลังสิกลับแล้วกระแจยาเลย
nó luôn
อืม
Ta tôi lên kìa.
อ๋อมาใส่ดิไม่ได้ลงแมว
Đúng.
ตอนนี้คือเรากลับมาฮอดเรือนแล้วเนาะทุกคนประมาณสิบเอ็ดโมงยาง นี่แล้วก็เรากำลังสิกินข้าวกับ อันนี้คือเมนูแกงจระเข้ตัวแค่เนาะทุกคนเขาเจ้าได้มา <laughs> ผัวของหมูได้มาเนาะก็เลยแกงท่า อันนี้คือหมกปลา โอ้ปลาน้ำแม่เด้อทุกคน ตาแซ่บ อันนี้คือมีหมูเขาว่ามีอันนั้นสิ้นไก่ปลาแล้วก็มีสิ้นโตฟานปนกันเนาะแล้วก็อันนี้คือปลาปิ้ง แล้วก็อันนี้คือแจ่ว
我我做两个。
แล้วก็อันนี้คือข้าวเจ้า มีแต่ของแซ่บของ
มามา
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
มาจ้ามา
เดี๋ยวเราสิกินข้าวกัน
มามา
คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละทุกคน
ไม่ 管他。
ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ นี่คือ โอ้ เนื้อ สิกินอิ่มๆเลย <laughs> สิกินให้มันกุ้มเดือนหนึ่งเลยเนาะ
嗯，这个不是。
แน่เพิ่นย่างไว้อยู่นี่